จี ที สาม อาจจะเหมือนหลังคา จี อาร์ Yaris อย่างนั้นอะ Cayman R โอ้โห นี่แม่งของหายากมาก ไม่รู้ดิ เหมือนแบบ ก็ผมมีเครื่องบินส่วนตัวนะอ่ะอันนี้ผมผมพูดให้ฟังแล้วกัน เอส สิบสี่ ประสบอุบัติเหตุเลย ด้วยความเหี้ยของเรานะคุณไปทะเลคุณทากันแดด แล้วคุณคุณต้องหนีเลยเหรอแดดพระอาทิตย์อยู่ไหนทำไม เอส สิบห้า คือ คือทำไมต้องไปลงทุนกับมันขนาดนั้น สวัสดีครับทุกคน โอ้โห พามาดูนี่กันดีกว่า ช่องบริการที่ หนึ่ง นะครับ จี ที สาม เก้าเก้าสอง พี่จูนสวัสดีครับ
พี ดี ไอ ครับ ไม่มีอะไร
พีดีไอ นะครับ รถคันนี้นะก็คือเป็นรถจาก Grey Market นะครับ ซื้อมาแล้วก็เรียกว่าอยากจะตรวจสอบเพื่อให้ชัดเจนและมั่นใจทีว่ารถเนี่ยได้ทำการเตรียมพร้อมสำหรับการใช้งานนะครับ หรือเขาเรียกว่า พี ดี ไอ นะ พี ดี ไอ เนี่ยย่อมาจาก Pre Deliver Inspection นะ Pre ก็คือก่อน Deliver ก่อนส่งมอบ Inspection ก็คือการตรวจสอบนะคือถ้าแปลเป็นไทยก็ตรวจสอบก่อนส่งมอบนะอ่าคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถ เก้าเก้าสอง จี ที สาม นะครับ ที่ full option แบบสุดของสุดดูยังไงว่าแบบภายนอกว่ามันสุด หนึ่ง คือหลังคา อันนี้เป็นออปชันที่ราคาสูงนะครับ หลังคาคาร์บอน คือตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ อาร์ เอส ไม่ใช่ อาร์ เอส ก็จะไม่มี expose carbon แต่ฝากระโปรงแม่งเป็นคาร์บอน คือ Porsche เป็นอย่างนี้ครับ หลังคาเนี่ยใน จี สาม ทุกคันเป็นคาร์บอนอยู่แล้ว ฝากระโปรงนะครับของ จี สาม ทุกคันเป็นคาร์บอนอยู่แล้ว ถ้าพ่นสีไม่ต้องจ่ายตังค์ แต่ถ้าจะเอาคาร์บอนแบบไม่พ่นสีคือต้องจ่ายเงิน เพราะว่า Porsche คืออะไร less is more less is more เสมอนะครับ แต่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าจริงๆแล้วคืออะไร คือจริงๆมันเป็นคาร์บอนใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เลือกเป็นออปชันเป็น expose carbon เนี่ย มันจะไม่ได้ลายเรียงสวยแบบนี้ นึกออกป่ะ มันก็จะเป็นคาร์บอนแบบอาจจะเหมือนหลังคา จี อาร์ Yaris อย่างนั้นอ่ะ เข้าใจป่ะที่มันเป็นลายคาร์บอนแบบยุบยุบยับยับนะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นออปชัน expose carbon ก็คือเห็นลายคาร์บอนอย่างชัดเจน มันก็ต้องมีการเพิ่มตังค์หน่อยแหละ คือการเรียงลายคาร์บอนให้มันตรงเป๊ะได้ขนาดนี้นะครับ มันก็ใช้เวลานะไม่ได้ง่ายๆนะครับ คันนี้มากับเบรกเซรามิกแบบที่เป็นสีเหลืองดั้งเดิมนะ original นะฮะ รถเนี่ยเป็นสี Racing Yellow นะครับ แล้วก็ภายในเป็นคาร์บอนแบบคาร์บอนเต็ม เบาะเย็บ stitching เป็นสีเหลืองแบบนี้ ต้องบอกว่าที่ เอ เอส เนี่ยหรือศูนย์บริการเนี่ยมันสั่งยากนะไม่ใช่สั่งไม่ได้นะ สั่งยาก บางคนก็เลยอาจจะเลือกใช้รถแบบ Grey Market เนาะเพราะว่าก็ต้องบอกตรงๆว่าวันนี้นะ allocation หรือการจองคิวกับรถ จี สาม จี สาม อาร์ เอส หรืออะไรพวกนี้มันยากเย็นซะเหลือเกินนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งล่าสุดเพิ่งมีเรือไฟไหม้ไปนะครับ ก็จะยิ่งโอ้โหมันรถมันหายไปไม่รู้กี่คันนะอ่ะเป็น หกเจ็ดพัน คันนะคุณก็คิดดูแล้วกัน อย่างเมืองไทยเนี่ย Porsche นะครับรวมๆนะ รวมๆในที่นี่หมายถึงรวมพวก Cayenne ด้วยนะ ปีหนึ่งเนี่ยขายอยู่ประมาณสัก สามพัน คัน รถเนี่ยจมไฟไหม้ไป หกพัน คัน เท่ากับเราไม่มีรถไป สอง ปี ตอนนี้ราคา Porsche นี่กำลังจะขึ้นสูง การตรวจเช็ค พี ดี ไอ ในเบื้องต้นนะครับ ก็นะฮะนี่เราเห็นไหมออกมาเป็น list อย่างนี้เลยนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับ ไม่ได้ทำกันเล่นๆนะครับ ก็ทำกันค่อนข้างจริงจังนะครับ เรียกว่าตรวจครบนะจบในที่เดียวนะครับ แล้วก็เริ่มต้นเซตศูนย์คืออย่างคันนี้เขาอยากจะ service ที่นี่ ยินดีเราเรียกว่ายินดีดูแลอยู่แล้วนะครับ มีจริงๆเล่าได้ไหม อันนี้เอยอันนี้พี่พูดได้ไหมเอออันนี้พี่พูดได้ไหมอุ้ย เดี๋ยวพี่หนุ่มอุ้ย ไม่ใช่ไหมไม่มีอะไร ก็คือพอดีแกไปออกรถคันนี้มาเนี่ยต้องบอกว่าเหตุผลน่ะก็คือเป็นผู้ประสบภัยทั้งไม่ใช่ประสบภัยนั้นนะประสบภัยไฟไหม้เหมือนกัน คือเดิมทีอ่ะเจ้าของรถอ่ะเขาก็สั่งรถจาก เอ เอส นี่แหละแต่ว่าคือรถเขาอยู่ในเรือแล้วก็ไฟไหม้อยู่ล็อตเดียวกับกับรถพี่เลยเราก็เลยรอผลิตไม่ไหวเขาก็เลยไปไปออกรุ่นนี้มา แต่ก็เลยเปลี่ยนรุ่นไปเลย ตอนแรกสั่ง จี ที เอส ไป ซึ่ง จี ที เอส เขาเนี่ยมีของแต่งรออยู่แล้วด้วยนะ สั่งมาแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเขาก็เอ้ยกูขยับเป็น จี ที สาม เลยดีกว่า ต้องบอกว่าเจ้าของรถท่านนี้นะ ก็เป็นหนึ่งในตองอูของการเล่นรถเหมือนกัน เพราะว่าต้องบอกว่าเป็นลูกค้าคนแรกที่ใส่ เค ดับเบิลยู วี สี่ ที่นี่นะครับ เป็นคนเปิดบิน เค ดับเบิลยู วี สี่ ที่นี่นะครับ ใส่รถ เอ็ม สี่ นะสีเหลืองเหมือนกันเลย ถ้าใครติดตามมาตลอดก็คงเคยเห็นไปแล้ว แต่มันต้นต้นปีเลยนะหมายถึงว่าต้นต้นที่เราเปิดอู่ใหม่ๆเลยนะครับ คนเล่น เอ็ม สี่ ใส่ เค ดับเบิลยู วี สี่ เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันระดับสุดยอดแล้วนะครับ แน่นอนคันนี้เขาก็เลยเต็มที่เหมือนกัน อันนี้พี่พูดได้ไหมอันนี้โอ๊ยเอามือทาบอก ขออุ้ยขอเอามือทาบอก อันนี้คือสั่ง header เลย ไม่ได้แค่สั่งท่อนะ สั่ง header นะครับโหตอนนี้ผมบอกเลยว่าเดือนนี้มีรถ จี ที สาม สั่ง header มาสามคันแล้ว คือโหดมาก ตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไร คนไทยตอนนี้แบบ คือแต่งรถแบบโหดมากนะฮะ เดี๋ยวเต็มตัวเรียบร้อย คือมีอย่างอย่างที่เราอยากทำให้รถ grey คืออะไรรู้ป่ะ เปิดมาแล้วไม่ต้องไปกดโอเค โอเค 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 คือแบบ อยากจะเคลียร์โค้ดจอให้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะได้นำไปใช้งานหลังจากนี้ได้โดยที่ไม่มีแบบไม่ไม่ต้องรำคาญอ่ะ เปิดมาปุ๊บไม่ต้องมานั่งกดนู่นนี่นั่น
เอาปกติมันมีอะพี่
นะ คือถ้ารถ เอ เอส จะไม่มี คือสตาร์ทมาปุ๊บเราคุณ set up ครั้งแรกเลยจะจบใช่ไหม แต่พอมันเป็นรถ grey เนี่ยเหมือนมันจะถามเรื่อยๆ แบบเหมือนให้แบบ select language อยู่เรื่อยๆ แบบอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเรากำลังหาวิธีทำโค้ดปิดให้อยู่นะครับ แล้วก็คันนี้มีอีก option หนึ่งที่ที่งดงามมากคือไฟท้ายเป็นแบบใสนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นเลนส์ใส ไม่ใช่เลนส์ไม่ใช่เลนส์สีอ่าแดงนะ แล้วแต่แต่เวลาไฟเปิดติดเนี่ยก็คือจะเป็นสีแดงนะครับ สีนี้สวยมากนะ ต้องบอกว่า แล้วแม่งเป็นรถที่ option เต็มมาก เต็มแบบเต็มเปรี้ยเลยอะนะครับ รอ พี ดี ไอ แล้วก็เดี๋ยวใส่ท่อ เดี๋ยวเย็นๆอาจจะมีแง้มให้ดูอีกทีหนึ่งด้วย พี่ตอนนี้ อันนี้พี่พูดได้ไหม อันนี้พี่พูดได้ไหม
มีแต่ความลับเลย
มือทาบอกเลย อันนี้อันนี้พูดได้ไหมนี่ไปใส่ล้ออยู่ อ่า เดี๋ยวเราดูกันว่าล้ออะไรนะครับลำดับต่อมานะครับ Cayman R โอ้โห นี่แม่งของหายากมาก Cayman R นะฮะ เก้า แปดเจ็ดจุดสอง ต้องบอกว่านี่แหละคือบิดาของ จี ที โฟร์ นะ Cayman GT โฟร์ นะครับ คือตอนนั้น Cayman Boxster ยังไม่มีตระกูล จี ที อาร์ นี่ก็คือแบบที่สุดละของเขาที่เขาจะออกมาได้ตอนนั้นคือ lightweight ล้อน้ำหนักเบา แต่ก็เรียกว่ามันยังไม่ถึงระดับ จี ที Division นะครับ แต่ Cayman R รหัสนี้ผมต้องบอกเลยว่ามันก็คือการยกเครื่องจาก Cayman S นำมาใส่ Fixed Wing นะ แล้วตัวนี้ก็ยังทำงานอยู่ด้วยนะ อันนี้คือเป็น Adaptive นะครับ ก็ยังทำงานอยู่ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าผมว่าเป็นรถที่หาได้น้อยมากเลยนะ ในเมืองไทยนะครับ ต้องเรียกว่าแทบจะไม่มีเลยว่ะ แล้วคันนี้นี่คือสภาพแบบเนียบกิ้งเลยนะครับ สภาพเนียบกิ้งเลย คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ต้องบอกว่าเจ้าของก็คือสุดเหมือนกันนะครับ สุดยังไงอ่ะเดี๋ยวพามาดู เราเราเห็นอยู่แล้วว่าเขามีโลโก้ Capristo นะฮะ อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ถ้าใครเห็นไอ้ Capristo เนี่ย ก็จะรู้อยู่แล้วว่าอันนี้คือเป็นกาแฟ อ๋อนะคาปูชิโน่นี่โอ้คุณคุณแก้ได้ดีมาก แปลว่าคุณตั้งใจฟังอยู่ Capristo เป็นชื่อยี่ห้อท่อ พอหลังจะมีท่อแล้ว ท่อนี่คือฝั่งไอเสีย อันนี้ก็คือฝั่ง ไอ ดี ฝั่ง ไอ ดี ก็เหมือนแบบเป็นฝั่งเอาอากาศที่ดีเข้า ไอ ดี เนี่ยภาษาไทยนะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษแบบ I ไอ ดี อ่าไม่ใช่อย่างนั้นเขาเรียกไอเสียนะกับ ไอ ดี อันนี้เราก็ต้องบอกเลยว่าตัวแทนจำหน่าย ไอ พี ดี นะฮะ สั่งของคือแบบเป็นไงอ่ะ คุณดูผิวลูกกอล์ฟข้างนงข้างในนะครับ อันนี้ก็คือใส่ ไอ พี ดี นะครับ พร้อมกับอ่าลิ้นไฟฟ้านะครับของ จี ที สาม ก็อันนี้ก็เบิกใหม่สดๆ ร้อนๆนะฮะ Plenum kit นะครับ มีท่ออะไรพวกนี้นะฮะ ของใหม่หมดเลย ก็อันนี้เหรอก็ก็สั่งแป๊บเดียวนะ ใครสนใจสั่งก็ผมก็ไม่รู้ดิเหมือนแบบ ก็ผมมีเครื่องบินส่วนตัวนะอ่ะอันนี้ผมผมพูดให้ฟังแล้วกันนะครับเออก็ก็คือแบบถ้ารีบมากก็ก็บินมาเลยนะครับ อาจจะแพงนิดหน่อยนะครับ อันนี้โม อันนี้โม รบกวนรบกวนเข้าใจกันด้วยว่าโมนะบางทีแบบน้องๆไม่เข้าใจไม่เป็นไร แต่อย่าแบบอย่าสัมภากรไม่เข้าใจ <laughs> เฮ้ยนี่นี่มีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไม่ใช่ หมายถึงว่าเวลาเราส่งของมาเนี่ยเรายอม air freight มานะครับ ของมันก็เลยมาเร็วนะเวลา air freight เข้ามาเราก็ไปสุวรรณภูมิทำการจ่ายภาษีนะครับ คือราคามันอาจจะสูงกว่าหน่อยนึง แล้วก็ได้ของที่รวดเร็ว ต้องใช้คำนี้นะครับอันนี้เราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะ พอเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ย มันก็จะแบบจะมาให้เราแบบขายถูกราคาดำดินอะไรเงี้ยมันก็ยากนะ มันทำไม่ได้นะครับ เรื่องของการซื้ออะไรเนี่ยนะครับ มีการต้องทำยอดนะ ต้องมีการวางเงินมัดจำนะครับ กับทางแบรนด์ต่างๆด้วยนะฮะนี่ก็ขอให้เข้าใจกันด้วยนะครับ ถ้าคุณมีที่ซื้อพวกแบบของหิ้วอ่ะที่มันถูกกว่า อันนี้เราก็เข้าใจนะ ถามว่าเราเคยซื้อของแบบนี้ไง เราก็เคยซื้อมาก่อนนะครับ มันก็เข้าใจกันได้นะฮะ แต่ว่าก็ต้องรวมไปถึงว่าอันนี้เราก็ติดตั้งแล้วก็ทำการจูนให้คุณด้วยนะครับ บอกเลยว่าทำรถที่ full function จริงๆเนี่ยไม่แพงนะครับ ไม่ได้ราคาสูงจนเกินไปนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยมาให้เราแก้เนี่ยจะแพงกว่า แล้วเวลามาให้เราแก้เนี่ยแล้วเราฟังว่าไปทำที่อื่นมาเท่าไหร่เราก็รู้สึกว่าเออกูไม่แพงนะ แต่ว่าเวลาที่คุณให้ผมมาเป็นไม้สุดท้ายเมื่อไหร่จะแพงเสมอ เพราะผมจะไม่ลดราคาให้ ผมไม่ลดให้แต่อย่างเงี้ยเนี่ยสั่งของก็สั่งกับเราจูนก็จูนกับเรา อะไรก็ทำกับเราเอ้าอย่างงี้ลูกค้าอย่างงี้ก็ต้องยังไงก็ต้องฟันเลยเอาไม่ใช่ <laughs> ก็ต้องกราบแล้วก็ลดราคาดูแลกันไปเพราะว่าเขาเรียกว่าดูแลกันยาวๆถูกไหมคือบางชิ้นไม่กำไรบางชิ้นกำไรนิดหน่อยได้ต่อนอเนื่องกันไปนะครับอย่างทุกวันนี้ผมบอกตรงเลยนะอย่างยางเนี่ยไม่อยากขายเลยคือราคายางวันนี้ชุดหนึ่งนะหกหมื่นแสนหนึ่งแม่งแข่งราคาอยู่สามร้อยกว่าบาทต่อเส้นเปลี่ยนสามเส้นสี่เส้นได้เงินพันกว่าบาทรบกวนเลยครับ ไปใส่ที่ไหนก็ได้ ไม่เป็นไรจะมาต่อกูห้าสิบ สองร้อยอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คือคุณก็ไปใส่ที่มันถูกๆนะครับเวลาแม็กเป็นรอยมาอะไรก็ไม่ต้องมาให้ผมซ่อมนึกออกมาไม่ต้องมางองแงใช่ไหมมันก็เอ้ยนี่กูวันนี้กูอันนี้พี่พูดได้ไหมวันนี้กูวันนี้กูกูใส่ลมไปหรือเปล่านี่เห็นสติ๊กเกอร์อย่างนี้นะก็แปลว่าผมว่านะให้ผมเดานะ อันนี้คือน่าจะเป็นพวกอยู่กลุ่มเลน drive แล้วก็ไปแบบไป road trip อะไรมานะถึงเขาถึงมีสติ๊กเกอร์แบบนี้นะ แล้วก็เนี่ยอยู่ Porsche Club นะครับ จี บี นะครับคันนี้รถสภาพสวยดูดูดูแลมาดีเลยนะครับโหทะเบียนทะเบียนทะเบียนดูไม่ได้ทะเบียนดูไม่ได้แพงเอาแต่ว่าแพงแล้วกันทะเบียนทะเบียนแพง นะครับก็ของจริงอ่ามีท่อคาปริโซอยากอยากรีบจูนเหมือนกันอยากรู้เหมือนกันว่าจะไปได้ถึงไหนนะครับส่วนคันนี้นี่ทำอะไรเนี่ยเขาบอกตรงนะรถเก่าขนาดนี้นะ พอเลื่อนมาอยู่ในช่องนี้ใจไม่ค่อยดีใจแบบใจแป้วๆผมผมให้คุณดูนี่ เอ็ม สาม เนี่ยนะ รหัสเครื่องยนต์แม่งคือ เอส สิบสี่ นะครับรหัสเครื่องยนต์ เอส สิบสี่ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบที่ต้องบอกว่าแม่งทรงพลังมากอันนี้คือปี สิบเก้า ประมาณนะประมาณ แปดหก แปดเจ็ด นะครับปัจจุบันเนี่ยรถก็มีอายุอานามร่วมๆเกือบจะสี่สิบปีละนะสามสิบเจ็ด สามสิบแปดปีนะครับต้องบอกว่าเมืองนอกเนี่ยแม่งเล่นกันไปแบบหกล้านแล้วราคาเมืองนอกนะไม่รวมภาษีนะ เมืองไทยเนี่ยยังสะดุ้งไม่ทัน ยังแบบยังไม่ตื่นตัวกัน ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันอาจจะเห็น body นี้กันเยอะยังไม่เข้าใจว่า M คืออะไรนะครับวันนี้เครื่องเปล่าๆเนี่ยหาซื้อเมืองนอกเนี่ย โหแม่งเป็นล้านแล้วเป็นล้านแล้วนะครับหายากมากแล้วก็อะไรเลยหายากมากนะครับก็ผมไม่รู้เคยเล่าให้ทุกคนฟังหรือเปล่าผมหัดขับรถครั้งแรกเนี่ยคือเป็นรถ อี สามสิบ ของคุณพ่อผมนะครับที่เมืองไทยนี่แหละนะตอนนั้นก็อายุอานามประมาณน่าจะสักสิบสี่ สิบห้านะครับลองลองหัดขับรถครั้งนั้นไม่ได้ขับออกถนนนะต้องบอกก่อนคือขับอยู่ในหมู่บ้านนะครับเอ่อลองหัดขับรถครั้งแรกก็หัดแบบตามซอกซอยนะก็มีมีคุณพ่อนั่งประกบเนี่ยผมหัดขับรถครั้งแรกก็คือเป็นรถ บี เอ็ม อี สามสิบ นะครับผมก็เลยเหมือนมีความผูกพันกับมันนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยแหละเยอะเลยคือผมไปอเมริกาตอนแรกผมก็ซื้อ อี สามสิบ เอ็ม สาม นะครับตอนนั้นก็มี อี สามสิบ ดีๆเลยไฟท้ายสามชั้นเลยนะสวยๆเลย สามหนึ่งหก ไอ Injector นะครับกันชน อี ซี อี นะแบบล้อ บี บี เอส อย่างสวยเลยด้วยความเหี้ยของเราอันนี้พี่พูดได้ไหม อันนี้พี่เล่าได้ไหม เอารถไปแลกไปแลกกับคนในเว็บบอร์ด Racing Web เย็ดเค เอารถแบบสภาพดีๆที่พ่อเราแบบไม่เคยประสบอุบัติเหตุเลย ไปแลกกับรถสองประตู อี สามสิบ มานะครับ ต้องบอกว่า สภาพเหี้ยมากแต่ว่าเหมือนราคามันได้กันคือรถเขาสภาพไม่ดีแต่สองประตูปกติสองประตูมันจะแพงกว่าแต่เราอยากได้รถสองประตูไงแลกมาแถมเขามีเครื่อง เอส อาร์ แถมมาให้ด้วยก็ต้องบอกว่าเป็นกำเนิด Goody K มาถึงทุกวันนี้ผมเลยมีความผูกพันกับ อี สามสิบ ถ้าเป็นไปได้นะนึกแบบให้น่ารักน่ารักคือถ้าเป็นไปได้ผมอาจจะอยากสอนลูกผมนะครับขับรถครั้งแรกในในรุ่นนี้ก็หวังว่าจะเก็บไว้ให้ได้นานพอสมควรนะครับคืออย่างเงี้ยต้องบอกว่ามันมันเป็นรถเก่าที่เราชอบแล้วมันก็คลาสสิกใครก็ชอบเมืองไทยวันนี้ก็เล่นกัน ห้าหก ล้านนะแต่จริงๆราคาเมืองนอกสองคันนี้มันเท่ากันนะเออใช่ไหมแต่เมืองไทยเนี่ยคนเริ่มโพสต์ขายแล้วเคยเห็นแล้วโพสต์ขายอยู่เจ็ดล้านแต่มันคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ เอ็ม สาม นะต้องต้องย้ำว่า เอ็ม สาม นะคือคนไทยคิดว่าเนี่ยมันเป็นรถแบบ สองสาม ล้านอันเนี้ยมันมันก็คือสวยแพงเก่าแต่ว่าเราตอนเด็กๆเราไม่ได้มีอะไรไปเป็น story ผูกพันน่ะนะมันก็มันก็ยากนะมันก็ยากนะครับอย่างรถอย่างเงี้ยถามว่า เอส สิบห้า วันนี้ทำไมทำไมวันนี้พี่กูดดี้ต้องเล่นทำไม เอส สิบห้า คือคือทำไมต้องไปลงทุนกับมันขนาดนั้นก็เป็นรถที่ผมแบบมองว่ามันคือที่สุดตอนนั้นน่ะผมเห็นแล้วแบบมันมันสวยมันเป็นไอดอลเราเราคิดว่า ชาติหนึ่งกูคงไม่ได้มีวันได้ขับหรอกนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เลยแบบมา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 สัมพันธ์กันว่าวันหนึ่งนะครับเราอาจจะต้องมีอย่างสามสี่เงี้ยโทนหาเฮ้ยโหพี่เล่นรถญี่ปุ่นที่เล่นทำไมให้มีสามสี่คือผมไม่ได้มีอะไรผูกพันกับสามสี่ นึกออกไหมผมผมไม่ได้มีอะไรผูกพันกับสามสี่ผมก็ถามว่าชอบไหมก็ชอบแต่ถามว่าแบบมันจะต้องแบบให้ได้เลยไหมผมก็ยังไม่ได้มีความแบบ emotional ที่มัน attach กันขนาดนั้นนะครับเรื่องของรถเนี่ยผมว่าเรื่องอารมณ์เรื่อง emotional มันมาเกี่ยวพันค่อนข้างสูงต้องเลือกที่เราแบบว่าพูดยังไงอะอยู่กับเราแล้วมันแบบมันมีความสุขอะนะมีความสุขดูมันได้เรื่อยๆนะครับไม่เบื่อต่อให้เบื่อก็ยังเป็นอะไรที่เรามองแล้วเราชอบใช่ป่ะมันก็จะสบายใจวันนี้ฝนตกหน่อยนึงนะครับก็ต้องบอกว่าเหมือนเดิมนะฮะผมแม่งน้ำตาจะไหลไอ้เหี้ยอันนี้พี่พูดได้ไหม อันนี้อันนี้พูดได้ใช่ไหม พูดได้นะพูดได้คือนี่ลูกค้าไทยคานคันนี้ เหี้ยฝนตกปุ๊บล้างรถฝนตกปุ๊บล้างรถคือแบบนี่สินี่คือคือใช่เลยคือคือเพราะอะไรรู้ว่าฝนเนี่ยมันมีความเป็นกรดแล้วมันก็สกปรกนะครับก็ไอ้ฝุ่น พี เอ็ม ที่คุณบ่นอยู่เนี่ยมันอยู่ในอากาศพอฝนชะมันก็ล้างพวกนี้ลงมามันก็มาอยู่ในรถคุณฝนตกเนี่ยยิ่งต้องล้างรถแล้วแถมว่าคุณล้างอย่างนี้นะล้างฟรีอีกรอบหนึ่ง ล้างฟรีอีกรอบหนึ่งอีก
ผมก็จะคล้ายๆกัน
อะไรอะ
ของผมเป็นล้างรถแล้วฝนตก
ล้างรถแล้วฝนตกอันนี้มันเรื่องปกติ เอส สองพัน นะครับคันนี้มาเก็บงานเล็กน้อยนะครับคือเอาไปใช้งานแล้วมีคราบนิดหน่อยคืออย่างฟิล์มเนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าบางท่านไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ดูแลมันเหมือนผิวรถพอนึกว่า wrap มาแล้วก็ของ wrap มาก็เดี๋ยวก็เช็ดเช็ดถูถูไปจริงๆเนี่ยครับมันก็เหมือนสีผิวรถนี่แหละนะครับต้องบอกว่า wrap รถสีเนี่ย จริงๆก็ราคาเหมือนถูกกว่าทำสีทั้งคัน ใช่ไหมคุณภาพความเงาที่ได้อะไรไปอ่ะจริงๆมัน มันเงากว่าหรือเทียบเท่าสีเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็อยากจะให้ดูแลสี ที่เป็นผิวสติกเกอร์เนี่ยนะครับ ให้เหมือนกับดูแลผิวรถแพงๆของคุณนั่นแหละ แล้วมันก็จะได้ไม่ต้องกลับมาคือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยอันนี้มันเห็นไหมมันมีรอย คราบกงคราบกาวคราบยางเห็นไหมอาจจะไปจอดข้างนอกนะต้นโดนต้นมงต้นไม้โดนยงโดนยางอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนเนี่ยพอเหมือนแรปแล้วก็เหมือนแบบคิดว่ามันเป็นสติกเกอร์อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่ได้ มันก็จะทำให้เราเหมือนแบบไม่ค่อยได้ดูแลมันดีเท่าที่ควรทั้งที่จริงๆเนี่ยมันให้ผิวในการมองเห็นของเราเนี่ย ต้องเรียกว่าดีกว่าสีจริงเดิมคันนี้แล้วกันนะพูดเลยนะครับนี่พี่พูดได้ใช่ไหม พูดพูดได้ ไม่เป็นไรนะลูกค้าอันนี้เขาก็ใจดีสนิทกับเราเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามาติ อย่างอย่างคันนี้เป็นแรปใสนะครับก็เหมือนกันอีกคนแรปใสไปชอบแบบเอ้ยรถกูแรปใสแล้วทำเหี้ยอะไรก็ได้จะโดนฝุ่นโดนหินโดนอะไรเอ้ยเดี๋ยวค่อยล้างไอ้แม่งแรปใสแล้วนี่ใช่ไหมก็เหตุผลคือเราการแรปใสเพื่อป้องกันนี่ใช่ไหม แต่ว่าคุณอย่าลืมสิว่าสมมติคุณทากันแดด นะคุณไปทะเลคุณทากันแดดแล้วคุณคุณต้องอย่างนี้เลยเหรอแดดพระอาทิตย์อยู่ไหน เอ้ยอย่างนี้เหรอไม่ใช่ถูกไหมมีร่มคุณก็หลบสิถูกไหมครับเออก็เหมือนกันเวลารถเนี่ยถ้าไปแรปฟิล์มใสไปแล้วหรืออะไรไปแล้วอยากให้มันอยู่คงทนอยู่นานและสวยงามเราก็ต้องแบบ ช่วยเหลือมันด้วยถูกไหม protection ของมันคือการกันเศษหินเศษฝุ่นหรือริ้วรอยคนเดินมาแบบเล็บขูดก้นไปโดนนู่นนี่นี่นั่นถูกไหมไม่ใช่ว่ามันไปแรปปุ๊บแล้วก็จะไปปู้ยี่ปู้ยำมันใช่ป่ะผมเห็นนะส่วนใหญ่นะ จริงๆเลยประจำเลยเวลาไปเจอรถรุ่นพี่หลายๆคนเฮ้ยพี่อันนี้ไม่ โอ้ยแรปไม่เป็นไร อันนี้แรปใส คือหมายถึงว่าพอแรปใสปุ๊บกูไม่ล้างไม่ขัดไม่ไม่เหี้ยอะไรเลยแล้วแล้วพี่จะ protect มันไปเพื่ออะไร คือมึงจะได้ไปโชว์ผิวดีๆเนี่ยให้คนเขาดูตอนไหนวะตอนที่มึงแกะอย่างเงี้ยเหรอแล้วมึงจะเรียกใครมาดูเข้าใจป่ะมันไม่ใช่คือคือ ฟิล์มเนี่ยก็ราคาไม่ได้ถูกนะครับก็อยากจะให้ดูแลมันยิ่งถ้าเป็นฟิล์มที่เราใช้เนี่ยนะครับอันนี้ยี่ห้อพี่พูดได้ไหม อันนี้พี่พี่พูดยี่ห้อได้ใช่ไหมอย่างบาฟุ้งเนี่ยก็ มัน self healing อยู่แล้ว self healing นี่ก็คือเวลามีริ้วรอยโดนแดดนิดนึงมันก็จะมีการแบบคลายตัวมีการยืดหดที่สำคัญมันสามารถขัดได้ ขัดนี่คือ คุณไปร้านล้างรถที่มันมีขัดเคลือบสีเนี่ยเครื่อง ดี เอ ปั่น อย่างเงี้ยสามารถลงได้นะแล้วมันจะปรับผิวให้กลับมาเรียบนะครับคือให้คุณคิดเสมือนอีกหนึ่งชั้นแลกเกอร์ที่มันลงเพิ่มเข้าไปนะครับมันก็แค่นั้นเองนะทำแล้วก็อย่านิ่งนอนใจไม่ไม่ไม่ดูแลมันต้องใช้คำนี้ละกันนะครับโหเรียกว่าเข้มข้นอ่านี้วันนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณที่กดไลค์กด subscribe นะครับแหมพอดี YouTube เนี่ยมันไม่มีกดปุ่มกระทืบเนาะไม่งั้นบางคนอาจจะ อาจจะกดปุ่มกระทืบอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีปุ่ม dislike นะใช่ไหมแต่ไม่ไม่ค่อยเห็นใครกดเท่าไหร่ พูดปุ๊บก็อย่าไปกดล่ะนะครับอ่ายังไงก็กดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับแชร์ไม่ต้องก็ได้นะคือตอนนี้เรามีช่องปืนด้วยถ้าคุณเริ่มแบบช่องนี้คนเริ่มไม่ไม่ดูไปดูช่องปืนเยอะผมอาจจะเลิกทำรถแล้วนะ เออคุณไม่มีดูนะคุณพวกคุณเหงาเลยนะผมพูดผมพูดแค่นี้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ